And besides, I got a thing for you. I see you whining and grinding.
มาดูของราคาในตึกบ้านของผมกัน เริ่มจากโทรศัพท์ผม คือโทรศัพท์แม่ราคาค่า 5,000เหรอ เออต้องเอาไปขาย ต้องเอาขายหรอกมั้ง ไปเริ่มด้วย iPad ต่อเลย โอเคเอาไปขายกัน เอาไปขายกัน800,000ไม่ใช่800,000สิ ไปขายกัน มาต่อด้วยหนังสือ ถ้ามันจะราคาแพงขนาดนี้นะ มันเยอะกว่าลูฟี่อีกเนี่ย ไปอยู่กล่องกับ iPad เลย และต่อไปดินสอ ดินสอราคาเยอะขนาดนี้พี่ก็ไปวางคู่กับมัน ต่อด้วยดินสอแท่งนี้ โอเค ก็เยอะอยู่ <laughs> ก็เยอะอยู่ ก็เยอะเฉยเลย เยอะเฉยเลย
ถ้าเอาแต่ทานของหวานๆแบบนั้น ฟันเกิดผุขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ
และต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยล่ะ
มาเริ่มเลย ชาลีชาลีถ้านายกลายเป็นคนได้อะนายจะเลือกดูการ์ตูนอะไรก่อน เช่น Undertale นายจะดูหรือเปล่า เออโอเคโอเคจะเล่นหรือเปล่าจะดูไหมมันโหลดแล้วขอรีเซ็ตก่อน โฆษณาหน่อยแบบอ๋อรอหลายวิละ โอเคมา ชาลีถ้านายมีชีวิตนายจะดูการ์ตูนที่ชื่อว่า Undertale ก่อนหรือเปล่า ลองมาดูกัน จะดูปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละก็สนุกกันเนอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ เออก็สนุกใช่ป่ะล่ะป่ะล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมชาลีชาลีนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนมุกกันหน่อยเนาะก็ จะไม่ใช่ Undertale หรือว่าอะไรละอ่ะเป็นชาลีมั่งก็ไม่ต้องสนใจโฆษณาข้างบนนะเอาออกไม่ได้ มาเริ่มเลย ชาลีนายชุบชัยเป่า เดี๋ยวผมพูดไม่ได้มาเก็บ เออพูดแล้ว เอาแล้ว หนึ่ง นายมันผีเป้า โอ้ยหมดแรงเลย เฮ้ย อ๋อโอเคตอนนี้ยังไม่มีประเด็นเลย ดินสอหล่น ดินสอหล่นเลยชาลีเฮ้ยเฮ้ย
และในความรู้สึกว่าคุณจำชื่อเพื่อนใหม่ไม่ได้ ขอบใจนะที่ชวนมาบ้านน่ะ สนุกมากเลย แล้วเจอกันแบส เจอกัน เฮ้ยแบสอ่ะฮะ เออ มึงจำชื่อพวกกูได้ไหมอ่ะเจอมึงน่าจะจำชื่อพวกเราสองคนได้นะ ก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ ไม่เอานะเฮ้ยว่าไง ยินดีที่รู้จัก ฉันชื่อเฟรเซอร์นะอะไรนะอีกทีดิเฟรเซอร์มึงแนะนำตัวดิ ชื่อคนนายคือ
เฮ้ยลุกขึ้นไปทำคลิปดีกว่า เออไม่ต้อง shortcut shortcut มาแล้วนั่นก็ shortcut แล้วก็ shortcut ไปหน้าบ้านแล้วกัน มาหน้าบ้านแล้ว ทำคลิปนี้ไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวคาร่าทำไมถึงมีศพ monster อยู่นี้อ๋อโอเคฉันไม่ได้ฆ่ามันนะเดี๋ยวที่หมายถึงคือจะฆ่าหรือเปล่าไม่ฉันไม่ได้ฆ่าแล้วนายถือมีดได้ไงฉันก็ไม่ได้ฆ่าไงอ้าวเดี๋ยวได้ฆ่ามันใช่ไหมเออใช่แล้วไงอ่ะก็โอเคก็ฆ่ามันไงเดี๋ยวนายจะฆ่ามันทำไมล่ะฮะโอเคเลยฉันเล่าเรื่องให้ตอนที่ฉันอยู่ในบ้านนะ และฉันยังนั่งอ่านหนังสืออยู่และอยู่ดีๆก็มี monster ตัวนั้นเข้ามา แล้วอยู่ดีๆมันก็จ้องหน้าเลยก็บอกว่าหาเรื่องอ่ะก็เลยทีมฆ่าเลย เออคาร่านั่นมันเรียกว่าฆ่านะ เออก็ฉันไม่รู้ มันเรียกว่าฆ่าโอเค
เมื่อครูสอนน้องแต่น้องไม่เข้าใจแซลลี่มีคัพเค้กสามก้อนกินไปไม่ใช่ดิมีสี่ก้อนกินไปหนึ่งก้อนซาลี่เหลือกี่ก้อนเหลือสองก้อนฮะไม่นายเข้าใจโจทย์หรือเปล่าน้องใจไม่พี่เข้าใจโจทย์ไม่อะนายสายตาดีวะเนี่ยหรือว่าตาไม่ดีเดี๋ยวตาก็ดีนี่เดี๋ยว เดี๋ยวกินไปสาม กินสิ กินไปสาม พูดผิดซะงั้น กินไปสามก้อน แซลลี่กินไปหนึ่งก้อน มีสามก้อน เหลือกี่ก้อน เหลือ 12 บาท What the hell เฮ้ย เล่นบ่เนี่ย เฮ้ย กดไลค์ด้วย
EP 1 ของหมอน หมอนสามารถนอนได้ สิ่งเดียวแค่นี้แหละจบ
คุณเริ่มเล่น Roblox ในยุคไหน
ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องผมแล้วนะ แต่ผมจะมีบอกอย่างหนึ่ง ผมอาจจะไม่ได้ลงในช่อง TikTok อะไรมากก็ เพราะตอนนี้ผมมีช่องของ YouTube ของผมแล้ว ผมอาจจะไปทำ YouTube ก่อน ก็มาทำ TikTok ก็ได้ อาจจะไม่ได้ที่นะ โอเคไหม ก็อาจจะไม่ได้ที่เนาะ